สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิชา Electrical Engineering Mathematics ในหัวข้อเรื่อง Spring and R L C Circuit กันนะคะ โดยวริศราดอกรัก หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดห้า อรุณฤทธิ์ ปานทอง หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าเก้าแปด ในการทดลองครั้งที่ หนึ่ง การหาค่าความถี่ของสปริง ในหลักการและทฤษฎีนะคะ จากสมการ differential equation เราจะได้สมการดังรูปแรกมานะคะ และหลังจากนั้นเราจะนำ m มาหารตลอดทั้งสมการ เพื่อจัดรูปให้เป็นรูปสมการสากลค่ะ จะได้ดังรูปด้านล่างซ้ายมือเลยนะคะ จากนั้นเราจะได้โอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m ค่ะ เราจะใช้กฎของฮุกนะคะในการหาโอเมก้า F เท่ากับลบ kx แรงยืดหยุ่นในสปริงแปรผันตรงกับระยะยืดหรือหดของสปริงในช่วงระยะเวลายืดของสปริงที่ไม่เกิดขีดจำกัดในความยืด ในเครื่องหมายลบนะคะ แสดงให้ถึงทิศทางของแรงดึงที่ตรงข้ามกับแรงกระจัดนะคะ ถ้าดึงหรือกดสปริงแล้วปล่อยสปริงจะมีการเคลื่อนกลับไปมาผ่านจุดสมดุล การเคลื่อนที่แบบนี้เรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ค่ะ ระยะยืดของสปริงนะคะ delta x เท่ากับ x หลังยืดสปริงลบ x ก่อนยืดสปริง ความยาวของสปริงก่อนยืดนะคะ จะเท่ากับ แปดจุดสี่ เซนติเมตร ความยาวหลังยืดนะคะ จะเท่ากับ สิบสองจุดแปด เซนติเมตร เราจะนำทั้งสองมาลบกันนะคะ จะได้เท่ากับ หกจุดสี่ เซนติเมตร เราจะเปลี่ยนเซนติเมตรเป็นเมตรนะคะ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ เมตรค่ะ เราจะใช้กฎข้อที่ สอง ของนิวตันนะคะ ในการหาค่า F ซิกมา F เท่ากับ ma แต่เราจะเปลี่ยน a ให้เป็น g ค่ะ เนื่องจากเราเราทดลองในแนวดิ่งนะคะ จากนั้นเราจะทำการแทนค่าลงไปในสมการค่ะ โดยมวลเราจะเท่ากับขวดน้ำที่เรานำมาทดลองนะคะ ส่วนค่า g จะเท่ากับ เก้าจุดแปด F เราจะเท่ากับ หกจุดหนึ่งเจ็ด ค่ะ หลังจากที่เราหาค่า F และ delta x ได้แล้วนะคะ และเราจะนำมาหาค่า k ค่ะ แล้วเราจะได้ค่า k เท่ากับ เก้าสิบหกจุดสี่หก ค่ะ เราหาค่า k ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาหาค่าโอเมก้ากันค่ะ โอเมก้าเราจะเท่ากับ สิบสองจุดสามเจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะหาความถี่ของสปริงกันค่ะ โดยเราจะใช้ค่าโอเมก้าส่วน สอง พายนะคะ ความถี่เราจะเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าหก เฮิรตซ์ค่ะ การหาความถี่ของสปริงจากการทดลองนะคะ ความถี่จะเท่ากับ หนึ่ง ส่วนคาบค่ะ คาบเวลาจะเท่ากับจำนวนช่องคูณกับ time per div ค่ะ เราจะได้ความถี่จากการทดลองเท่ากับ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง เฮิรตซ์ค่ะ ค่า error ของการทดลองจะเท่ากับ เจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ทดลองที่สอง หาค่าความถี่ของวงจร RLC อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ตัวต้านทาน สิบ กิโลโอห์ม ตัวเหนี่ยวนำ แปดร้อยยี่สิบ ไมโครเฮนรี่ ตัวเก็บประจุ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัด แผงวงจร เครื่องออสซิลโลสโคป และเครื่องฟังก์ชันเจเนเรเตอร์ Flowchart เริ่มต้น ต่อวงจร R L C แบบ Parallel สร้างสมการสากล แทนค่า R L C ใช้วิธี Partial Fraction นำโอเมก้าที่ได้จากการทดลอง มาคำนวณหาค่าความถี่ หาเปอร์เซ็นต์ Error จากการคำนวณ สมการ R L C แบบขนาน จากทฤษฎี K C L จากนั้นจัดให้อยู่ในรูปของสมการสากล จากนั้นทำการ Take Initial และจัดรูปสมการ แทนค่า R L C R เท่ากับ สิบ กิโลโอห์ม L เท่ากับ แปดร้อยยี่สิบ ไมโครเฮนรี่ C เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัด ได้สมการ V ศูนย์ S ออกมา และทำการแก้สมการ และแยกส่วนเป็นส่วนของ A และ B จากนั้นทำการใช้วิธี Partial Fraction ในการหาค่า A และ B นำค่า A และ B มาแทนในสมการ V ศูนย์ S จากนั้นทำการแปลงลาปลาซ จัดรูปสมการให้อยู่ในรูปไซน์ จะได้ค่าโอเมก้าเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสอง เรเดียน per sec โอเมก้าเท่ากับ สอง พาย f f เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้า เฮิรตซ์ จากนั้นหาค่าความถี่จากคาบสัญญาณ f เท่ากับ หนึ่งส่วน t t คือ หนึ่ง คาบของคลื่น คูณกับ time per div ได้ความถี่เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกหก เฮิรตซ์ จากนั้นหาเปอร์เซ็นต์ Error ได้เท่ากับ ห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์